การทะเลาะกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของพวกเรากันอยู่แล้ว อย่างการทะเลาะกันในคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของการทะเลาะกันในความสัมพันธ์ว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นได้ แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกปัจจัยหนึ่งของการทะเลาะครับ เพราะในจุดที่เราคิดว่ามันปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านในห้องของเรา ตรงนั้นมันก็จะเป็นที่ที่เราสามารถพักใจได้ แต่เมื่อเราก้าวออกไปสู่โลกภายนอกเมื่อไหร่ ความสงบที่เรามีนั้นมันก็เหมือนจะถูกทดสอบอยู่เสมอ เหมือนกับว่าโลกนี้มันพยายามที่จะจี้ให้เราระเบิดอารมณ์ออกมาตลอด มีคำถามถึงสิ่งที่เราทำ คำดูถูกกับสิ่งที่เราเป็น คำด่าทอว่าร้ายตัวเราและคนที่เรารัก หรือแค่คำถามง่ายๆที่เราถามไปก็ไม่ยอมตอบเราสักที แล้วก็เช่นเดิม ไม่ก็คนที่เรารักคนที่เราแคร์เนี่ยแหละ ที่อาจทำให้เราเสียอารมณ์ด้วยได้เหมือนกัน ความสงบของเราถูกทดสอบอยู่เสมอ จนเราก็กลัวที่จะถูกตัดสิน ถูกดูถูกดูหมิ่น ได้รับความไม่เป็นธรรมไปต่างๆนานา เรื่องนี้เดี๋ยวไว้ค่อยพูดในวิดีโอตัวอื่นกันละกัน แต่ในวันนี้เรามาพูดถึงกลุ่มคนที่เราเองก็ไม่เคยคิดว่ามีแล้วกันนะครับ นั่นคือผู้คนที่มีความสุขไปกับการทะเลาะ แถมยังโหยหามันซะด้วย กับดักของการทะเลาะ ผมขอเรียกมันแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ และดูซิว่ากับดักที่เราสามารถติดได้ง่ายๆเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และเช่นเคยครับ วิดีโอตัวนี้ขอขอบคุณ Cariber คอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของตัวจริงตัวตึงจากหลายวงการมามากมาย ในรูปแบบที่ย่อยง่าย เข้าถึงได้ทุกที่และทุกเวลา ในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มการศึกษาที่ขาดหายไปของคุณครับ เลือกเอาเองเลยครับ ว่าอยากจะศึกษาในด้านไหน สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยเหมือนกันครับ ในหนึ่งวันของเราเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยโอกาสมากมาย ที่เราจะสามารถน็อตหลุดได้ คนรักอาจจะติเตียนในการตัดสินใจของเรา เพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ช่วยเรามากพอ คนแปลกหน้าจากไหนก็ไม่รู้ก็ดูจะแหย่ให้เราหงุดหงิดได้ตลอด ในช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นไปได้ง่ายมากๆ ที่ไม่ว่าใครที่ไหนก็จะรู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเป้า เป็นตัวโดน ไม่ถูกเคารพ และสุดท้ายก็โมโหออกมาในที่สุด อารมณ์ประมาณว่าจะเอาอะไรกับเรานักหนาเนี่ย แต่ถ้าการยั่วยุทั้งหมดนั้น มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณเลยล่ะครับ ในหลายๆ ครั้งที่คนเราระเบิดอารมณ์ออกมา มันไม่ใช่เพราะว่าเขามีปัญหากับคุณ แต่เป็นเพราะว่าพวกเขามีปัญหากับสิ่งที่มันอยู่ข้างในตัวเองต่างหาก พวกเขาถูกอารมณ์มากมายเข้ามาครอบงำ ทั้งความโกรธ ความโมโห ความเศร้า จนสุดท้ายก็เก็บอารมณ์มากมายเหล่านั้นไม่ไหว ก็เลยระเบิดออกมา เหมือนเราก็แค่ซวยที่ดันไปอยู่ณตรงนั้นพอดีเฉยๆ การทะเลาะกันก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็นการปลดปล่อยอารมณ์สำหรับคนที่กำลังตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายอยู่ก็ได้ และกับดักของการทะเลาะเนี่ยมันคือการดึงคนอื่น เข้าสู่ความขัดแย้ง โดยที่พวกเขาจะสามารถหลีกหนีจากความเจ็บปวดของตัวเองในชั่วขณะนั้นๆได้ และมันไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่มันคือการหาทางเอาอารมณ์มากมายที่จุกอกอยู่ออกมา โดยใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือระบายนั่นแหละครับ ฟังดู toxic ใช้ได้เลย และในตอนที่เราตอบสนองกับคนเหล่านี้ไปด้วยความโกรธความโมโหที่มันไม่ต่างกันเลย พวกเขาก็จะรู้สึกโล่งใจได้ชั่วคราว เหมือนจะเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาของพวกเขาเองได้ แต่มันกลับทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจ จนสุดท้ายก็รู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วคุณเองก็สามารถส่งต่ออารมณ์ที่มันครุกรุ่นอยู่นี่ให้กับคนอื่นได้เหมือนกัน เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ไปเลย โอเค เรื่องนี้มันแย่มากๆครับ แต่มันก็พอมีอยู่วิธีที่เราจะสามารถปกป้องความสงบของตัวเองได้ โดยคุณจะต้องสังเกตให้ดีๆ เมื่อคุณพอมองเห็นแล้วว่ามีคนตั้งใจพยายามทำให้คุณโมโหอยู่ และเมื่อคุณมีโอกาสที่จะตอบอะไรกลับไป คุณสามารถเลือกตัดสินใจได้ ให้ตัวเองไม่ไปติดกับการทะเลาะอย่างไร้ประโยชน์แบบนั้นอยู่ พยายามดึงสติของตัวเองให้ดีครับ ให้ตัวเองสงบให้ได้จะดีมากกว่า อย่าไปร้อนตามเขา การปฏิเสธที่จะไปติดกับดักของการทะเลาะกันนั้นมันไม่ใช่การหลีกหนีปัญหาเพราะความกลัว แต่มันคือการที่เราให้ค่ากับอารมณ์และจิตใจของตัวเองมากกว่า จนเมื่อคุณเดินออกมาได้ คุณไม่ใช่แค่ให้ตัวเองไม่เครียดในเรื่องที่ไม่ควรอย่างเดียว คุณก็ได้ปฏิเสธให้คนอื่นมากำหนดความรู้สึกนึกคิดของคุณได้เหมือนกัน หายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะตอบโต้อะไรกลับไป มันก็เป็นการฝึกสติที่ดี เหมือนการรับฟังตนเองในคลิปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ มันจะคอยเตือนตัวเองว่าความโกรธของคนอื่นมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ ตีกรอบตรงนี้ให้ชัดเจน และถ้าเป็นไปได้ ก็ควรเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นๆให้เร็วที่สุด และถ้าคุณใจเย็น ความสงบของคุณ มันก็เป็นสิ่งที่สามารถส่งต่อได้เหมือนกัน อะไรที่มันตึงๆ มันก็จะเบาลง แถมยังสามารถส่งให้คนอื่นๆนั้นเย็นตามคุณไปได้ด้วย ซึ่งตรงนี้มันก็จะส่งผลให้การพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นไปในทางที่ดีมากขึ้น การเลือกที่จะใจเย็น คุณไม่ใช่แค่ปกป้องตัวเอง แต่มันยังช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้กลมกลืนกันมากขึ้น ความเข้าใจกันมันก็จะมากขึ้นตามนะ เหมือนในวิดีโอก่อนหน้านี้ที่เคยพูดไว้นะครับว่าชีวิตของเรามันสั้น เกินกว่าที่จะมาทะเลาะกันโดยใช่เหตุ ลองไปดูกันได้นะครับ ถ้าเรามองเห็นแล้วว่าการทะเลาะที่เกิดขึ้นมันดูไม่ได้มีประโยชน์อะไร นอกจากแค่ระบายอารมณ์อย่างเดียวเท่านั้น การเลือกที่จะไม่สนใจ คุณก็จะสามารถปกป้องความสงบของตัวเองได้ แล้วค่อยไปใช้สมาธิกับสิ่งที่มันสำคัญกับคุณจริงๆจะดีกว่านะ ฉะนั้นนะครับ คราวหน้าคราวหลัง พยายามอย่าไปติดกับการทะเลาะของคนอื่นกันละกันนะ แต่เรื่องราวของการทะเลาะมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลังจากที่เราทะเลาะกับใครไป คุณเคยอารมณ์เสียจนมันเสียอารมณ์ไหมครับ นั่นแหละคือเรื่องราวต่อไปของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Spark Mind ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับ หากท่านใดต้องการจะสนับสนุนช่องของเราสามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ คนที่สมัครสมาชิกเข้ามาสิ่งที่ผู้ท่านจะได้ก็คือมีสิทธิ์ได้รับชมวิดีโอก่อนใคร เมื่อผมทำเสร็จแล้ว โดยที่วิดีโอตัวนั้นจะไม่มีโฆษณาใดๆมาคั่นกลางให้เสียอรรถรสในการรับฟังรับชมเลยนะครับ แถมยังมีอีโมจิสติกเกอร์น่ารักๆที่สามารถใช้ได้ในตรงคอมเมนต์เหมือนกัน ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ Storytel แหล่งรวมหนังสือเสียงไว้มากมาย ที่ทุกคนสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดของตัวเองได้ทุกที่ ให้เลือกฟังกันอย่างจุกๆไปเลยครับ เหมาะสำหรับผู้รักในการอ่าน แต่ไม่ค่อยมีเวลาอ่านซื้อหนังสือมาดองไว้นั่นแหละครับ และไม่ใช่แค่นั้น Storytel ก็มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ Spark MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง สอง เดือนแรกภายในราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจก็รบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ และอย่าลืมนะครับ Spark Mind จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณครับ